สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีท่านใดที่เกิดในลัคนามีนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 ดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดท่านจะมีโชคลาภไหมมารับฟังกันเลยค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ดวงการงานของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะคนจะไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้นคนจะชื่นชมและพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆค่ะเป็นช่วงเดือนที่คนรอบข้างรักและเมตตาช่วยเหลือโอกาสใหม่ๆด้านการงานของท่านจะเข้ามาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบด้านการงานจะเพิ่มขึ้นนะคะ บางท่านจะต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปด้วยค่ะและท่านมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำจะมีงานเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวค่ะบางท่านจะต้องทำงานล่วงเวลาออกบ้านเช้ากลับบ้านค่ำมืดนะคะที่สำคัญเป็นเดือนที่คนมักจะนึกถึงท่านเมื่อใดก็ตามที่คนที่ท่านรู้จักเขาเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหรือว่างานติดขัดมีปัญหาเขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆหรือหากมีงานเร่งงานด่วนมีคนทำงานผิดพลาดผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะก็มักจะนึกถึงท่านก่อนใครเสมอฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้าก็เตรียมรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ หากท่านมีงานค้างคารีบเคลียร์ให้เสร็จโดยเฉพาะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ ช่วงเดือนนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามาเยอะกว่าช่วงที่ผ่านมาและหากท่านได้รับมอบหมายให้ทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่านนะคะทำให้เต็มที่นะคะเพราะงานจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำค่ะหากทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ขายสินค้าจะสร้างชื่อ ลูกค้านิยมชมชอบเขาจะช่วยท่านแชร์ช่วยท่านแนะนำปากต่อปากท่านจะขายดีขึ้นได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มขึ้นจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะช่วงนี้ปากมีเสน่ห์ปากให้โชคให้ลาภพูดจาน่าเชื่อถือท่านพูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อและคล้อยตาม ท่านใดที่กำลังเจรจาต่อรองผลประโยชน์ในช่วงเดือนนี้ ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาพูดคุยต่อรองค่ะ หากท่านอึดอัดลำบากใจหรือว่าติดขัดมีปัญหา ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือหรือว่าขอคำแนะนำจากคนที่ท่านรักและเคารพนับถือนะคะ บุคคลเหล่านี้จะช่วยเหลือท่านได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ และช่วงนี้สำหรับท่านใดที่จะรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ หรือหากท่านทำงานประจำ จะรับงานต่อจากใคร ระวังจะเจองานที่ดูภายนอกเหมือนดูว่าจะง่าย แต่พอลงมือทำกลับเป็นงานยากงานหิน มีงานเป็นงานที่มีปัญหานะคะ โอกาสสูงมากที่ท่านจะได้สัมผัสกับงานประเภทนี้ ให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆนะคะ หรือไม่ก็จะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ใช้ไหว้วานให้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด ช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือทำอะไรก็ตาม อย่าได้ประมาทการทำงานเด็ดขาด ให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆ อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป ช่วงนี้ท่านโดดเด่นทั้งการงานและการเงิน มีคนจ้องที่จะหาผลประโยชน์จากตัวท่าน จ้องหลอกลวงไม่จริงใจ จ้องที่จะเอารัดเอาเปรียบ ให้ท่านระมัดระวังสองเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวง จะได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำด้วย จะมีงานแทรก งานเร่ง งานด่วนเข้ามา และหากท่านจะทำอะไรก็ตาม หากท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่าพูดปากเปล่านะคะ ในช่วงระยะเวลานี้จะร่วมหุ้นลงทุนหรือว่าจะทำอะไรกับใครจะตกลงงานอะไรก็ตาม ให้ท่านมีหลักฐานมีพยานรู้เห็นจะให้ใครกู้ยืมเงินด้วยนะคะ รวมอยู่ในข้อนี้ด้วย ให้ท่านมีหลักฐานมีพยานรู้เห็นทุกครั้ง ท่านจะเจอกับคนเจ้าเล่ห์ไม่มีสัจจะวาจา หากค้าขายถ้าจะรับออเดอร์จากลูกค้า ก็ให้ท่านเก็บค่ามัดจำล่วงหน้าทุกครั้ง และเซ็นหนังสือสัญญาทุกครั้ง หากจะให้เครดิตลูกค้า ท่านก็จะต้องพิจารณาเป็นรายๆไป ช่วงนี้ท่านโดดเด่นแก้ไขกับปัญหาได้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเรื่องแน่นอนค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตางานจะให้โชคมีข่าวดี ด้านการงาน หากรอคอยสิ่งใดอยู่ ท่านจะสิ้นสุดการรอคอย ระวังคนให้มากๆนะคะ อย่าได้ประมาทคน อย่าสงสารคนอื่นมากจนเกินไป มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงเดือนนี้ดีขึ้นนะคะ เพราะท่านจะมีข่าวดีด้านการเงิน มีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ สำหรับบางท่านจะมีรายรับมากกว่า1ช่องทาง โดยเฉพาะท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ ช่วงนี้งานพิเศษจะเข้ามา และท่านจะมีรายรับจากงานพิเศษมากกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ มีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงิน หากท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคือพูดง่ายๆจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง หากที่ผ่านมาการเงินของท่านค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหาเดือนนี้ท่านจะดีขึ้นหมุนเงินได้คล่องขึ้น บางท่านจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นเพราะว่ากู้ยืมสำเร็จได้รับการอนุมัติวงเงินหรือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จนะคะหรือหากท่านอยากได้เงินจากตรงไหนและลงมือทำไม่อยู่นิ่งๆไม่อยู่เฉยๆท่านจะได้เงินนั้นมาแน่นอนค่ะท่านมีโชคลาภด้านการเงินอย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆหากมีไอเดียในการหาเงินให้รีบทำนะคะค้าขายก็ให้จัดโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆท่านจะทำยังไงก็ได้ให้สินค้าเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุดอย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาดสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้านนะคะ ในช่วงที่ดวงดีให้หาวิธีนำเงินเข้ากระเป๋าเยอะๆให้ท่านหาวิธีนำเงินเข้ากระเป๋าตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะอย่าลืมที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะช่วงนี้ท่านวาจาโดดเด่นหากท่านอยากขายงานหรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญรวมไปถึงเรื่องของการเงินให้ท่านเร่งลงมือทำจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะคะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองค่ะเอาล่ะพูดถึงเรื่องเงินที่จะเข้ามาแล้วทีนี้เราก็พูดถึงรายจ่ายของท่านกันบ้างช่วงนี้รายจ่ายของท่านยังคงสูงนะคะหากท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อบางท่านจะเป็นสิ่งของที่มีราคาแพงๆสำหรับตัวท่านด้วยมีดวงได้สิ่งของบางอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านพึงพอใจและอยากได้อยากจะนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนใดท่านก็จะได้ใช้อยากจะซื้ออะไรให้กับคนที่ท่านรักและเคารพท่านก็จะได้ซื้อค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านรถและครอบครัวจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะรายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายและมีดวงเสียเงินในส่วนที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้เสียด้วยนะคะขอเตือนนิดนึงนะคะช่วงนี้อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายจะซื้อ มีดวงที่ท่านจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรที่จะเสียด้วยนะคะ ขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงนี้อย่าหูเบาเชื่อคนง่ายหากท่านจะซื้อสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ก็ดูร้านค้าที่ดูน่าเชื่อถือและไว้ใจได้นะคะและที่สำคัญระมัดระวังมิจฉาชีพหลอกลวงและช่วงนี้ห้ามให้ใครกู้ยืมเงินเด็ดขาดเพราะเขาจะไม่คืนเงินค่ะช่วงนี้ท่านมีดวงโดนหลอกโดนโกงมีดวงถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองจะมีคนผิดนัดเลื่อนนัดหรือไม่ก็ผิดคำพูดอย่าใจอ่อนขี้สงสารเด็ดขาดโดยรวมการเงินของท่านดีขึ้นมีกินมีใช้ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือคนอื่นก็พอค่ะและท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อไม่คิดว่าจะได้กลับได้ไม่คิดว่าจะสำเร็จกลับสำเร็จนะคะขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ